يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาติมทีวีนะครับทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับก็ฝากยาติมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจไว้ให้กับพี่น้องช่วยกันสนับสนุนตัวนะครับครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับการเลี้ยงส่งนะครับนักเรียนที่ได้ทุนจากต่างประเทศนะครับจากประเทศซาอุดี2ทุนแล้วก็จาก ที่อียิปต์แห่ง1ทุนนะครับจากครับโดยงานครั้งนี้นะครับจัดที่ห้องประชุมอเนกประสงค์นะครับของโรงเรียนจิตภักดีนะครับมัสยิดอันตะกวาเชียงใหม่นะครับอยากจะให้พี่น้องนะครับไปรับชมกันเลยนะครับบรรยากาศการ เลี้ยงส่งในวันนั้นนะครับผม การศึกษาที่บาจะทำเพื่อคนมีจริยธรรมคุณธรรม ศีลธรรมทางศาสนาในชีวิตประจำวันและวิถีชีวิตนอกห้องเรียนของผู้เรียน มันมีอิทธิพลต่อคำสอนจากศาสนาเข้าไปกำกับพฤติกรรมของเขาทุกย่างก้าวแล้วการศึกษานั้นก็เป็นสิ่งที่ไร้คุณค่ามันมีความหมายใดๆต่อมนุษย์อีกต่อไปและนี่คือภารกิจอันดับแรกของการศึกษาในอิสลามที่จะต้องปลูกฝังลักษณะดังกล่าวลงไปในสายเลือดแห่งการเป็นมนุษย์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดอัตตักวาจัดงานเลี้ยงส่งนักเรียนที่ได้รับทุนจากประเทศซาอุดีอาระเบียและประเทศอียิปต์จำนวน3ทุน
อียิปต์ อยู่1คน นะครับคือตามีมนั่งตรงกลางนะครับ นี่คือทุนมหาลัยอัซฮัรของประเทศอียิปต์นะครับ ส่วน สองคนหลังลุกขึ้นยืนยะยานะครับคนนี้ที่พกสารบัญ อันนี้เป็นทุนที่จะไป มหานครมะดีนะห์นะครับที่ซาอุดิอาระเบีย นะครับ แล้วก็อีกคนลุกขึ้นยืนฮานิฟ อันนี้ก็จะเป็นทุนที่ได้ไป มหาวิทยาลัยอิหม่ามอิริยาตนะครับแต่ว่านั่งลง สองคนแรก อันนี้แน่นอนเลยครับ 100% นะครับซึ่ง ยะยาเข้าวีซ่าได้แล้วนะครับตามมีก็กำลังรอส่วนของอิหม่ามนั้น ยังไม่ 100% เท่าไหร่ครับแต่มันเป็นการประกาศชื่อที่มหาลัยแล้ว นะครับ รอการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการของซาอุดีอย่างเดียว
นางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ต่างร่วมชื่นชมและแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับทุนจากต่างประเทศ
มาแสดงความชื่นชมยินดีกับน้องๆนักเรียนทุกคนที่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะก็หลายท่านพูดไปแล้วก็อยากจะให้ตั้งใจเรียนและก็มีความอดทนนะคะก็คิดว่าสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอย่างวันนี้ที่นั่งฟังไม่ว่าจะเป็นครูแดงหรือว่าครูอมพรนะคะก็ได้ มีโอกาสจากตรงนี้นะคะตั้งแต่เด็กแล้วก็กลับมาดูแล ในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าการสร้างศักยภาพของโรงเรียน ของเรานะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากตัวดิฉันเองฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากหาได้ยากมากนะคะจากที่คุณครูที่เรียนที่นี่เติบโตที่นี่แล้วกลับมาดูแลที่แห่งนี้แล้วก็ได้อบรมบ่มเพาะเด็ก อีกมากมายแต่ฉัน มีความมั่นใจค่ะในสังคมของมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเป็นสังคมที่ไม่ว่าจะเป็นชนชาติศาสนาไหนเขายอมรับอย่างดี อย่าง โดยที่ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยเพราะว่ามุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นมุสลิมที่มีความเข้มแข็งและก็มีศักยภาพสูงมากและอยู่ตั้งแต่
ดังนั้นเป้าหมายแรกและเป้าหมายสูงสุดของการศึกษาแห่งอิสลาม คือการขัดเกลาทางศีลธรรม และการอบรมทางจิตวิญญาณ และบทเรียนจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับศีลธรรม และครูทุกคน จะต้องถือว่าจริยธรรมทางศาสนานั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด จริยธรรม ทางศาสนานั้นเป็นอุดมการณ์เป็นจริยธรรมที่สมบูรณ์ และลักษณะอันสูงส่งเช่นนี้ก็เป็นพื้นฐานแห่งอิสลาม จุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆนะครับที่มีโอกาสได้ร่ำเรียนไปศึกษาถึงต่างประเทศนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับก็ตั้งใจนะครับ หมั่นฝึกฝนนะครับหมั่นเฮียนรู้นะครับเพื่อได้สิ่งดีๆกลับมานะครับ จะเป็น พลังอันยิ่งใหญ่นะครับของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับที่ ความเป็นอยู่ของมุสลิมนะครับเราจะต้องได้สัมผัสกับอาหารฮาลาลนะครับวันนี้นะครับทางมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยนะครับก็จัดโครงการ พัฒนานะครับร้านอาหารมุสลิมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีท่านอิหม่ามมุสตอฟาฮัสซันนะครับเป็นประธานในพิธีเปิด อาหารฮาลาลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมในการบริโภค ส่วนผู้ที่บ่ใช่มุสลิม หากบริโภคอาหารฮาลาลก็จะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะอาหารฮาลาลจะต้องมีกระบวนการผลิตที่ถูกต้อง ตามข้อบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม ปราศจากสิ่งต้องห้าม และมีคุณค่าทางอาหาร ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารดารุตตักวา มัสยิดตักวา จังหวัดเชียงใหม่ มูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยจัดอบรมผู้ประกอบการร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนกว่า 100 กว่าร้านอาหาร ในโครงการพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหารมุสลิมเพื่อสุขภาวะ มีอิหม่ามมุสตาฟาฮาซันผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ประธานที่ปรึกษากรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่แทนนายยงยุทธจานะประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่กล่าวให้โอวาทและเปิดงาน
เรื่องของฮาลาลตอยยิบัน ที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่มีอยู่ในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแต่ตั้งยุคของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับบทบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าฮะลาลตอยยิบันกล่าวไว้ในอายะกุรอานมากมายนะครับหลายๆสุเราะห์ด้วยกันนะครับทั้งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของมนุษย์เป็นวิถีชีวิตโดยเฉพาะยิ่งของมุสลิมที่ต้องได้รับรู้ได้เรียนรู้ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ อายะกุรอานที่ผมได้เชิญไปเมื่อกี้นี้อยู่ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อัลลอฮฺทรงตรัสว่ายาอัยยูฮันนาส อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่ายาอัยยูฮัลมุสลิมยาอัยยูฮัลมุมินูนเห็นไหมครับสำนวนอายะกุรอานอัลลอฮ์เรียกยาอัยยูฮันนาสโอ้มนุษยชาติทั้งหลาย โอ้มนุษยชาติทั้งหลายทุกหมู่ทุกกลุ่มทุก ในทุกๆนะครับชาติพันธุ์ ไม่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะครอบคลุมในมนุษย์ทั้งหมดในฐานะที่เขาเหล่านั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺให้ความเมตตาแก่พวกเขาให้ทางนำแห่งชีวิตให้วิถีชีวิตผ่านท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้แก่มนุษย์ทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันอย่างแท้จริงว่า มุฮัมมัดนั้นถูกส่งมาเป็นเราะห์มะตัลลิลอาลามีนเป็นความเมตตาแก่ชาวโลกทั้งหมด อิสลามเป็นทางนำชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะชนกลุ่มหนึ่งใดเท่านั้น ยาอัยยูฮันนาสโอ้มนุษยชาติทั้งหลายกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบัน อัลลอฮ์บอกว่า โอ้มนุษยชาติทั้งหลาย จงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆฮะลาลันฏอยยิบัน จะควบคู่ไป นะครับในอายะกุรอานจะใช้คำว่าฮะลาลแล้วก็ฏอยยิบฮะลาลันฏอยยิบันนะครับฮะลาลแปลว่าสิ่งที่อนุมัติตรงกันข้ามกับคำว่าฮารอม ฮารอมเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัติเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตรัสกล่าวว่าฮะลาลันจะควบคู่ไปกับว่าตอยยิบันคือคำว่าตอยยิบแปลว่าดี ฮะลาลันตอยยิบันก็สิ่งที่อนุมัติที่ดีๆทั้งหลายแต่วันนี้เราต้องการที่จะมาเสริมเติมแต่งให้พี่น้องได้นะครับได้พัฒนาในเรื่องของฮะลาลของเรา ให้มันก้าวหน้าให้มันสูงขึ้นนะครับให้คนต่างชาติให้คนต่างศาสนิกให้คนต่างประเทศได้เข้ามาเห็นแล้วว่ามาเชียงใหม่แล้วมีอาหารฮะลาลฮะลาลันตอยยิบันจริงๆไม่ใช่เพียงแต่ฮะลาลนะครับฮะลาลเราก็จะหาได้ไม่มากไม่ยากแต่คำว่าฮะลาลันตอยยิบันฮะลาลสิ่งอนุมัติที่ดีๆที่สะอาดและปลอดภัยนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาต่อไปอินชาอัลลอฮ์
ก็คือเดิมทีเราคิดจะทำเรื่องของมาตรฐานอาหาร แล้วก็มีเรื่องโปรแกรมในการบอกว่าร้านอาหารฮาลาลอยู่ที่ไหนบ้างให้มาลงทะเบียน นะ ก็ มันก็ติดขัดเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วมันไม่มีคนที่โปรแกรมเมอร์เก่งๆที่มาทำให้เราก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาว่าโครงการนี้เราจะพัฒนามาตรฐานอาหาร นะโดย ทีมงานก็เสนอใช้คำว่า Muslim Food Safety MFS นะครับแล้วก็ จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ว่าจะเป็นเครื่องหมายที่เราจะ เผยแพร่ให้ไปไกลต่อไป อันนี้พอเผยแพร่ไปไกลต่อไป ทุกท่านที่เข้ามาร่วมเนี่ยสิ่งที่ได้แน่ๆคือ ถ้าเราเผยแพร่ไปไกลต่อไปเนี่ย อนาคตข้างหน้าเมื่อมีใครก็ตาม ที่เขาอยากจะทานอาหารฮาลาลซึ่งมีสุขภาวะที่ดี ผ่านมาตรฐานของกรมอนามัยด้วยอะไรด้วยและเป็นของหลักตามหลักศาสนาด้วย เขาก็จะหาได้แล้วก็ทำเป็นในแง่นึงคือเป็นการเปิดตลาด ของพวกเราให้กว้างขึ้นนะในแง่นั้นแล้วก็ ในทางอ้อมก็คือพี่น้องมุสลิมที่ทานอาหารของพวกเราก็จะรับประกันได้ว่าได้อาหารที่มีสุขภาวะ แต่ในอีกด้านหนึ่งซึ่ง คิดเอาไว้แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำเรียนว่าจะทำก็คือ การ อบรมนะ อบรมที่ตั้งใจมากๆก็คือ เรา อาหารมุสลิมเนี่ยต้องคุยกัน จริงๆเลยนะ ว่า อร่อย ความที่ร้านที่เราอร่อยเนี่ยสิ่งที่เกิดปัญหามากในสังคมมุสลิมเรา ในบรรดาธุรกิจของมุสลิมเราซึ่งจริงๆแม้กระทั่งธุรกิจของครอบครัวผมก็เกิดปัญหานี้คือ ปัญหาคนสืบทอดไม่ได้ ธุรกิจของเราก็เลยเป็นเหมือนกับธุรกิจที่ ทำแค่รุ่นเดียว พอจบจากรุ่นนี้ รุ่นต่อไปลูกหลานก็จะไปงานอื่น
เชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวนะครับคน นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมากมายถ้ามีน้องทราบนะครับ คนต่างประเทศ ที่ไม่ใช่มุสลิม เขามาเมืองที่ไม่ใช่มุสลิม แต่เขามาถามหา ร้านอาหารฮาลาล หลายคนครับจากญี่ปุ่นจากวันนั้นจากที่ไหนจากออสเตรเลียหรือบราซิล นะครับ เขา ไปถามที่มัสยิด ว่ามีร้านอาหารฮาลาลไหมแถวนี้ ผมก็งงคนญี่ปุ่นพูด ก็เลยถามว่าท่านเป็นมุสลิมไหม ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่มุสลิม แต่ว่าผมเลือกทานอาหารฮาลาลเพราะมั่นใจว่าอาหารฮาลาลนั้นปลอดภัย เห็นไหมครับ เขาเข้าใจดีว่าอาหารฮาลาลนั้นจะต้องปลอดภัย เพราะกระบวนการในการผลิตอาหารฮาลาลจะตั้งอยู่บนคำว่าอันนะซอฟะห์ความ สะอาดและความปลอดภัย ฉะนั้นท่านพี่น้องเป็นทั้งหลายครับ เรื่องของฮาลาลันตอยยิบันเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะได้เรียนรู้นะครับ อีกมากมายนะครับ ผมถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวเชียงใหม่เราที่เราจะได้พัฒนาตรงนี้นะครับ
แน่นอนว่าตลาดอาหารฮาลาลหรือตลาดอาหารสำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลามทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆกระทั่งสามารถขยับจากการเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มไปเป็นตลาดหลักหรือตลาดที่มีผู้บริโภคเป้าหมายจำนวนมากและหลากหลายกลุ่มภายในระยะเวลาเพียงบ่กี่ทศวรรษโดยมีปัจจัยขับเคลื่อนหลังจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรมุสลิมโลกและกระแสการบริโภคอาหารปลอดภัยโครงการการพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหารมุสลิมเพื่อสุขภาวะจึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อได้มีการพัฒนาสู่มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อไปชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับถือว่าเรื่องของฮาลาลนะครับเป็น โอกาสหนึ่งของพี่น้องมุสลิมนะครับที่จะขยายฐานในการค้าการขายนะครับโดยเฉพาะร้านค้าร้านอาหารนะครับคงจะเป็นด้านแรกนะครับที่จะได้รับหรือต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือนนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่มีพี่น้องนะครับทั้งพี่น้องต่างจังหวัดและพี่น้องต่างประเทศนะครับที่มาเชียงใหม่นะครับโดยเลือกเชียงใหม่นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับร้านอาหารนะครับเขาก็จะต้องเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของฮาลาลโดยเฉพาะเรื่องฮาลาลตอยิบันนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องไปแหมตี้หนึ่งนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปชมมัสยิดกันครับผม
นะ
ครับพี่น้องครับวันนี้เรา ไปพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะก็เราเคยไปแอวหลายครั้งแล้วเลยเนาะ
พิษณุโลก ครับครับอืมครับ
เอาไปแอวนี่เราไปดูว่ามัสยิดพิษโลกนะครับ
ครับ
เพิ่นมี ความเป็นอยู่ กันอย่างไรนะครับเนาะ
ครับผม
มีอย่างน่าสนใจพ่องนะครับเนาะเอาไปชมจาก
อืม
กลุ่มครับผม
ครับ
วันนี้พาพี่น้องนะครับไปเยี่ยมชมมัสยิดปากีสถานถึงมัสยิดปากีสถานก็เข้าเวลามักริบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเวลาค่ำคืนแล้ว จึงไม่มีโอกาสนะครับพบผู้ใดเอาเป็นว่าเรามาชมบรรยากาศมัสยิดยามค่ำคืน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เล่ากันว่าจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดแห่งความหลากหลายนะครับทางวัฒนธรรมประกอบด้วยผู้คนที่หลากหลายเชื้อชาติหลายภาษาต่างศาสนามาอยู่ร่วมกันมีผู้คนมากมายที่พำนับอาศัยอยู่ในจังหวัดนี้ ต่างเชื้อชาติต่างชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยจีนชาวลาวชาวญวนและที่สำคัญ ชาวมุสลิมหรือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ข้อมูลของชาวมุสลิมที่นี่นะครับยังไม่มีใครทำเป็น ฉบับของมุสลิมแต่เท่าที่ค้นหาได้กับกูเกิลหรือ Google ก็พบว่า ชาวมุสลิมผู้นับถือศาสนาอิสลามกลุ่มแรกเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองพิษณุโลกนะครับตั้งแต่พุทธศักราช 2460 ต่อมาปีพุทธศักราช 2489 นะครับ ก็มีพี่น้องมุสลิม นิกายซุนนีนะครับเข้ามาค้าขายบริเวณหลังตลาดใต้นะครับมีกุโบสุสาน และร้านค้าของมุสลิมจำนวนมากนะครับตั้งอยู่ยามปัจจุบันชาวมุสลิม ทั้งสองกลุ่มอพยพแยกย้ายกันไปทุกวันนี้ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกนะครับ บริเวณสี่แยกบ้านแขกมีชาวมุสลิมกลุ่มใหญ่อาศัยอยู่ รวมกันอย่างเหนียวแน่นประมาณ 5 ถึง 70 ปีนะครับ เป็นชาวมุสลิมนิกายซุนนีทำอาชีพเลี้ยงวัวนมและขายน้ำนมวัวนะครับมีมัสยิดปากีสถาน สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นศูนย์รวม จิตใจของพี่น้องชาวพิษณุโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 มัสยิดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ถนนธรรมบูชาช่วงระหว่างถนน สิงหวัฒน์นะครับกับถนนพระองค์ดำย่านนี้มีธุรกิจของชาวมุสลิมจำนวนมากนะครับ ส่วนร้านอาหารฮาลาลของมุสลิมนะครับก็ร้านอาหารเจ้าเก่าดั้งเดิม แบบเลิศรสนะครับก็เวลาผมไปทุกทีก็จะมาแวะชิมนะครับมีอยู่หลักๆอยู่3ร้านด้วยกันนะครับ ก็เช่นร้านโรตีของ ฟาเคลาโรตีนะครับข้าวหมกไก่ของร้านยาสมิน และซุปหางวัวของใบมุสลิมนะครับทั้ง3ร้านนะครับก็ตั้งอยู่บนถนนพระองค์ดำ ช่วงตัดกับถนนธรรมบูชานะครับ ย่านนี้นะครับเขาเรียกว่าย่านสามชาติพันธุ์นะครับเป็นย่านรวมมิตรชาติพันธุ์ต่างศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม น่าเที่ยวครับด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีสถาปัตยกรรมต่างศาสนามีอาหารต่างสัญชาตินะครับ เต็มไปด้วยบรรยากาศการค้าขายกับการจราจรที่พลุกพล่านบางเวลานะครับมาย่านนี้ มีความเจริญมั่งคั่งของเมืองและวิถีชีวิตของผู้คนที่ต่าง เชื้อสายรออยู่นะครับรายงานโดยชุมพลศรี
ครับ อันนี้ก็แห่งมัสยิดหนึ่งนะครับคือมัสยิดที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ
ซึ่งมีประชากรมุสลิมค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ
ครับ
มีร้านอาหารหลายร้านนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมที่ไปพิษณุโลกนะครับบ่ต้องห่วงเรื่องอาหารฮาลาลนะครับ
ครับ สะดวกสบายง่ายได้เนาะ
สะดวกสบายง่ายได้นะครับไปที่มัสยิดปากีสถานนะครับเดินไปน้อยเดียวนะครับร้านอาหาร
ครับ ปากีสถานครับ โอ้เต็ม
เพียบนะครับทั้งชาโรตีนะครับจะกินอะไรอย่าง
<laughs> เออ สปะ
ครับสปะสปืนนะครับเนาะ
ครับ
ครับจากพิษณุโลกนะครับพาพี่น้องไปที่อำเภอแม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นร้านอาหารของบังนะครับบังดิงนะครับ ซึ่งเปิดร้านข้าวหมกบังนะครับ อยู่ที่เขตพื้นที่อำเภอแม่ริมนะครับ เพื่อเป็นแหล่งรองรับนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาจังหวัดเชียงใหม่ครับผม อำเภอแม่ริมเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง อันดับต้นๆก็ต้องยกคือม่อนแจ่มและอีกหลายแห่งที่น่าสนใจ อาหารฮาลาลในพื้นที่ หากินยากสำหรับพี่น้องมุสลิมที่เข้ามาสู่อำเภอแม่ริม วันนี้ร้านบังข้าวหมก เปิดพื้นที่ขายอาหารฮาลาลเพื่อตอบสนองความต้องการในการรับประทานอาหารฮาลาลในพื้นที่อำเภอแม่ริม จึงก่อให้เกิดร้านบังข้าวหมก เราไปคุยกับบังดิงเจ้าของร้านนะครับ ผู้ที่มีจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยงานด้านบริการ ตอบสนองความต้องการของนักเดินทางนักท่องเที่ยวที่เข้าสู่อำเภอแม่ริม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมผมชื่อบังดิงครับแถวนี้เขาเรียกผมบังดิงครับปกติผมก็ประกอบอาชีพอยู่ขายข้าวหมกอยู่ในตลาดครับแต่ตอนนี้พอหาบ้านได้ก็มาเปิดเป็นร้านค้าก็ เป็นความต้องการของผมด้วยอยากจะมีร้านอาหารมุสลิมในเขตอำเภอแม่ริมของเราสักร้านหนึ่งเพราะว่าเพื่อ ไอ้มุสลิมของทางภาคเหนือด้วยกันแล้วก็มุสลิมต่างจังหวัดจากสามจังหวัดจากที่อื่นมาต่างแดนมาเที่ยวที่แม่ริมไม่มีอาหารมุสลิมทานเลยครับผมก็เลยตั้งใจอยากจะเปิดให้ต้อนรับพวกมุสลิมพวกเราหรือต่างศาสนาก็ได้ที่ต้องการจะมาชิมข้าวหมกของผมที่อำเภอแม่ริมนี้ครับ ก็นอกจากข้าวหมกก็มี ซุปครับมีข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแพะข้าวหมกไก่แล้วก็มันจะมีซุปหางแล้วก็ซุปเนื้อก็ซุปซี่โครงครับ ก็พยายามจะเพิ่มเมนูหลากหลายขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เริ่มจะเพิ่มเมนูมา มากกว่าเดิมก็ข้าวหมกของเราก็สูตรมาจากแม่ผมจากปัตตานีเลยครับจาก3จังหวัดภาคใต้ครับ ก็ตั้งแต่เปิดมานี่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีกับคนในพื้นที่ก็ปกติเขา เวลาจะทานข้าวหมกทีนึงก็ต้องไปทานในเมืองครับตอนนี้เขาก็ดีใจมากที่เรามาเปิดที่นี่แล้วก็ทางมุสลิมที่ในเชียงใหม่ด้วยกันก็เวลาเดินทางมาเที่ยวที่แม่ริมก็ได้แวะได้มีอาหารทานในช่วงเดินทางครับไม่ต้องไปย้อนกลับไปในตัวเชียงใหม่ไปทานอาหาร Assalamualaikum kalau orang mau hitam hari dah, kalau orang mau hitam hari hak hari gok taning jalan nara ikutlah. Hok mau hitam tiga wilayah hak mana naik taning tak usah takutlah ni kita orang tani gok mai buka nasi, buka kedai nasi sini dah. Tolak fok kita mari dah. Tak usah takut atau nak tak ada tempat nak makan nasi lah. Kita buat mari. Pas kalau nak wi sadu ada tu mai dulu. จะได้เตรียมให้ว่าอยากกินอะไรมั่งอะไรมั่งอะไรพวกเรามากี่คน kita โทรให้dulu bah kita nakเตรียมนะ Tak apa, minta selamat ต้อนรับทุกท่าน kalau lagi นะเบอร์โทรคือติดต่อมาก่อนก็ได้คือเบอร์โทรก็ 085 599 1698
ข้าวหมกอาหารอมตะหากได้ลิ้มลองแล้วคุณก็จะชื่นชอบ โดยเฉพาะที่ร้านบังข้าวหมกแม่ริม ต้อนรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่มาเยือนอำเภอแม่ริม หรือพี่น้องในพื้นที่นึกอยากจะกินข้าวหมก นึกถึงร้านบังข้าวหมกแม่ริมเชียงใหม่ แวะอุดหนุนกันนะครับ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับก็หลากหลายเรื่องราวนะครับ ที่นำมาให้พี่น้องได้สัมผัสได้ชมกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในกระบวนการผลิตนะครับ อาหารฮาลาลนะครับ ในเรื่องของการอบรมนะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับ ที่เราควรจะให้พี่น้องมุสลิมนะครับ ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้นะครับเนาะ เรื่องทุนการศึกษาเรื่องการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่สำคัญในอิสลามนะครับต่อที่เราต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเนาะเด็กเยาวชนที่มีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนานะครับหากว่าพี่น้องท่านใดสนับสนุนได้ก็สนับสนุนกันไป อยากจะบอกว่าเรื่องการศึกษานะครับเป็น อีกหนึ่งยาริยะแห่งเรื่องหนึ่งนะครับ ที่หากว่าเอาส่งต่อผู้คนนะครับ ส่งเยาวชนให้ได้รับรู้เรื่องราวของศาสนานะครับ โดยความรู้นั้นนะครับ ก็เชื่อมโยงถึงอาคิเราะห์นะครับ ก็ส่งต่อมายังผู้คนมากมาย แน่นอนว่าความดีที่ถูกส่งต่อไปแล้วนั้นนะครับ จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ วันนี้ก็คงจะมีเวลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขออำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ คือพี่น้องนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อามานการงานใดๆนะครับ เป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้ขอลาแต่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุม
يا الله يا رحمن يا رحيم.